บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะสวนของแอมนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะ คลิปนี้นะคะนำนั่งอยู่กลางนะคะบอนกอที่แอมเลี้ยงไว้แบบนี้นะคะ อยากจะนำมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะว่าบอนสีนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ แล้วก็ทำบอนกอได้อย่างสวยงามนะคะ ถ้าเราเข้าใจเลี้ยงนะคะอ่ะมากันที่รายการขายกันเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะแอมถ่ายทำคลิปไว้ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ นั่นคือวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ จะส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านค่ะ และสำหรับโปรในวันนี้นะคะ แอมจัดโปรนะคะ มาทั้งหมดนะ มาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึง สิบสอง ชุดด้วยกันนะคะ ใน หนึ่ง ชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมด ห้า ต้นนะคะ จัดให้ในราคาที่ สามร้อยสามสิบเก้า บาท จัดส่งฟรีนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่มีบวกค่าบริการใดๆเพิ่มเติมนะคะ ให้ในราคาเดียวนะ สามร้อยสามสิบเก้า บาทจ้าสำหรับช่องทางการติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะ สังเกตกันด้วยนะ และในการสั่งซื้อนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมการแบ่งปันบอนสีจากทางสวนบ้านนะบอนสีนะคะ รบกวนลูกค้าเช็ครายละเอียดในการสั่งซื้อนิดนึงนะคะ ว่า อี พี นี้ที่ลูกค้ารับชมอยู่นั้นนะคะเป็น อี พี ที่เท่าไหร่คลิปประจำวันไหนนะคะ นี่นะ ให้สังเกตทางมุมด้านซ้ายมือทางด้านบนนะ แอมจะระบุไว้ชัดเจนนะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ โปรชุดห้าต้นนะคะ สามร้อยสามสิบเก้า บาทแบบนี้นะคะ ลูกค้านะ เช็ครายละเอียดก่อนการสั่งซื้อนิดหนึ่งนะคะเอาละค่ะ ชี้แจงรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปรับชมไม้สวยๆทั้ง สิบสอง ชุดใน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ กันเลยจ้า สำหรับชุดที่หนึ่งนะคะ หน้าไม้ทั้งห้ากระถางแอมจัดอะไรให้บ้าง ขอแนะนำต้นนี้ก่อนเลยนะคะ กระถางนี้นะคะจะมีหน้าไม้ถึงสองชื่อด้วยกันนะคะ ต้นแรกเลยนะคะ ใบนี้นะคะน้องมีชื่อว่าธาตุบางแก้วค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ทรงใบกลมๆพื้นสีชมพูนะคะ สวยมากค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าจังหวัดพัทลุงนะคะ ลูกค้าก็จะได้รับไม้ฟอร์มกอไปแบบนี้เลยนะคะ ส่วนไม้ป้ายที่แอมจัดให้ในชุดนี้นะคะ อ่า ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพรหมพิมานค่ะ และไม้เหลืองนะคะที่แอมจัดให้นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเหลืองเปรมากรนะคะ ทรงใบไทยนะคะ พื้นใบสีแดงเนาะ สวยมากค่ะ ฟอร์มดีนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้รหัส เค สาม นะคะ ต้นนี้เลี้ยงนอกตู้บอกเลยนะคะ ลายใบสวยมากๆค่ะ แล้วก็ต้นนี้อีกหนึ่งรายการที่แอมจัดให้นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีสุพรรณนั่นเองนะคะ ฝากหน้าไม้สวยๆนะคะ ทั้งห้ากระถางนี้ด้วยนะจ๊ะ แอมจัดให้อยู่ในชุดที่หนึ่งค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่สองนะคะ ต้นแรกที่แอมจะแนะนำนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าทศกัณฐ์หน้าทองนะคะ โตไปบอกเลยนะคะ น้องสวยมากแล้วก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ และมาต่อกันที่รายการนี้นะคะ โทนสีชมพูนะ ต้นนี้มีชื่อว่าหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ มีลักษณะทรงใบยาวใบหนาก้านใหญ่สามารถเลี้ยงนอกตู้ให้โทนสีที่สวยมากๆค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ แอมจัดตับวันให้หนึ่งรายการนะคะ ต้นนี้มีค่ะมีชื่อว่าวันอังคารนั่นเองนะคะ โทนสีชมพูนะคะ ต้นนี้สวยมากค่ะ แล้วก็นะคะบอนกาบที่แอมจัดให้นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเทพนรสิงห์นะคะ เป็นไม้กัดสีนะ โตไปกัดสีแดงกระดูกขาวนะคะ น้องเป็นบอนแข้งนะคะ สวยมากค่ะ ต้นนี้นะ ส่วนไม้ฟอร์มกอที่แอมจัดให้นะคะ ในชุดนี้นะ อ่า แอมจัดต้นนี้ให้เลยนะคะ ต้นนี้นะศิลาหุ้มทองนะคะ มีความด่างชมพูเข้าไปด้วยนะคะ และอีกหนึ่งต้นที่อยู่ข้างๆกันนะคะ น้องมีชื่อว่าเมืองใหม่นะคะ แอมจัดให้เป็นฟอร์มกอแบบนี้ไปเลยนะคะ ฝากหน้าไม้สวยๆนะคะ ทั้งห้ารายการในชุดที่สองนี้ไว้ด้วยค่ะ ต่อกันที่รายการชุดที่สี่นะคะ ขออนุญาตขยับไม้สักครู่นะคะอ่าต้นแรกนี้นะคะ ฟอร์มใบดีมากๆค่ะ ลักษณะน้องนะคะจะออกด่างเปลือกนะ นี่นะคะ ให้ดูใบใหม่มานะคะ ความด่างของน้องเริ่มใช้แววสวยแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสุริยะทรงกรดนะคะ ยังไม่พอนะคะ แอมจัดอ่าต้นนี้ไปให้ด้วยนะคะ น้องมีชื่อว่าจังหวัดระยองนะคะ พื้นชมพูปลายเขียวสวยๆแบบนี้ไปเลยค่ะ และกระถางนี้นะคะ แอมจัดเอกวาดอร์นะคะ หรือนีออนสีม่วงไปให้หนึ่งรายการนะคะ โตไปบอกเลยนะ กัดสีม่วงนะคะ เรือนแสงสวยมากๆค่ะ ยังไม่พอนะคะ นี่นะคะ จัดนี่ให้อีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าเมืองเพชรนะคะ ทรงใบกลมนะคะ มีความด่าง มีความเปรอะนะคะ เปรอะขาวเปรอะเขียวนะคะ ต้นนี้นะสวยมากค่ะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ แอมจัดไม้นะคะอ่า เก่าให้หนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าพระอิศวรปราบจักรวาลนะคะ ลักษณะทรงใบยาวนะ ต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยเช่นกันนะคะ ชุดนี้ดีมากค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ฝากไม้สวยๆทั้งห้ารายการในชุดที่สี่ไว้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่ห้านะคะ ขอแนะนำไม้ฟอร์มกอนะคะ โทนเหลืองก่อนนะคะ ต้นนี้นะคะ น้องเป็นลูกไม้นะคะ นี่เลยนะคะ ฟอร์มกอค่ะ ไม้เหลืองฟอร์มกอจ้า แล้วก็ไม้เหลืองอีกหนึ่งรายการที่แอมจัดให้นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเหลืองเงินทองนาคค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าทศกัณฐ์หน้าทองนะคะ มีความด่างเหลืองนะคะ ด่างเหลืองด่างขาวนะคะ ต้นนี้สวยมากสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะและยังไม่พอนะคะ แอมจัดราศีพฤกษ์ไปให้หนึ่งรายการนะคะ น้องเป็นบอนกาบที่สวยแข็งแรงมากๆค่ะ แล้วก็หนึ่งรายการนะคะ ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะคะ ให้หน้าเคลือบทองแบบนี้ไปเลยนะคะ ต้นนี้บอกเลยนะลายใบสวยนะคะ ค่ะหน้าชุดนี้ก็น่าเก็บอีกแล้วนะคะ ฝากหน้าไม้สวยๆนะคะ ในชุดที่ห้านี้ไว้ด้วยจ้า มาต่อกันที่รายการชุดที่หกนะคะ ชุดนี้แอมจัดบอนกาบไปให้ถึงสามรายการเลยนะ เดี๋ยวจะขอแนะนำกระถางแรกก่อนนะคะ ต้นนี้น้องเป็นบอนกาบป้ายนะคะ นี่เลยน้องมีชื่อว่าบานชื่นนะคะ ต้นนี้นะบานชื่นนะคะ น้องให้หน่อเก่งมากๆนะคะน่าเก็บเป็นฟอร์มก่อนนะคะ สวยมากนะต้นนี้นะคะ เลี้ยงไปไม่มีผิดหวังนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูลายใบก้านเขานะ สวยมากๆค่ะต้นนี้นะคะ แล้วก็บอนอ่าแข้งที่แอมจัดให้นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเทพนรสิงห์นะคะ เป็นไม้กัดสีนะคะโตไปกัดสีแดงกระดูกขาวนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งรายการนะคะ บอนกาบเนาะที่แอมจัดให้นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าหอกสัตโลหะค่ะ ท่านใดที่ชอบสะสมบอนกาบนะคะ ชุดนี้ลูกค้าได้ไปถึงสามกระถางเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามณีสัตบันนะคะ ทรงใบนะคะ ทรงใบยาวนะคะ พื้นใบสีชมพูนะคะ มีความเปรอะเนาะ แล้วก็ฟอร์มใบดกมากๆค่ะ ต้นนี้นะคะ แตกหน่อเก่งอีกเช่นเดิมนะคะ แล้วก็ไม้ ด่างที่แอมจัดให้นะคะ ต้นนี้เดี๋ยวให้ดูลายใบนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะ มีความด่างนะคะ โตไปบอกเลยนะ แตกหน่อออกมาอาจจะได้ด่างสวยกว่าต้นแม่ก็ได้นะคะ ฝากหน้าไม้สวยๆนะคะ ทั้งห้ารายการในชุดที่หกไว้ด้วยค่ะต่อกันที่รายการชุดที่เจ็ดนะคะ แนะนำต้นไหนก่อนดีอ่าต้นนี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยไล่ไปทีละกระถางนะคะ แอมจัดเจ้าพระยานาหมื่นไปให้หนึ่งรายการนะคะ ความสูงจะอยู่ประมาณสิบเซนนะคะ ลูกค้านะ และต้นนี้นะคะ ไม้เหลืองนะ มีชื่อว่าเปรมมากรลักษณะทรงใบไทยนะคะ ต้นนี้สวยสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ และไม้ด่างนะคะที่แอมจัดให้นะคะต้นนี้ลายใบสวยนะ มีชื่อว่าพรเจ้าสัวนะคะ นี่เลยนะคะ ไม่มีหลุดป้ายนะคะ แล้วก็รายการนี้เนาะจัดตับวันไปให้ถึงสองวันเลยนะคะ ชุดนี้ก็น่าเก็บเช่นกันนะคะอ่าวันแรกนะคะต้นนี้มีชื่อว่าวันพฤหัสค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะนี่เลยนะคะ ใบกลมๆนะคะโทนสีเข้มๆนะ น้องมีชื่อว่าวันเสาร์นะคะ ชุดนี้ก็น่าเก็บอีกเช่นกันนะคะ ฝากไม้สวยๆทั้งห้ารายการในชุดที่เจ็ดนี้ไว้ด้วยค่ะมาต่อกันที่รายการชุดที่แปดนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นบอนกาบทั้งหมดเลยนะคะอ่าเริ่มที่ต้นแรกนะคะ ต้นนี้นะคะแอมจัดราศีพฤกษ์นะคะไปให้หนึ่งรายการนะคะ ส่วนบอนกาบต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าเทพอักษรานะคะ และมาต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นบอนกาบอีกเช่นกันนะคะ น้องมีชื่อว่าหลวงปู่สิทธิ์นะคะ มีความด่างขาวไม่มีหลุดนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ เป็นบอนกาบซึ่งแผลงมาจากฤาษีมงคลนะคะโตไปเขาก็จะมีทรงใบแบบนี้ละค่ะต้นนี้สวยน่าเก็บนะคะ แล้วก็นะคะบอนกาบนะคะ รายการสุดท้ายเนาะต้นนี้มีชื่อว่าหอกสัตโลหะนะคะ แอมจัดไปให้แบบนี้เลยนะคะ สวยน่าเก็บอีกเช่นกันนะคะสำหรับหน้าไม้ทั้งห้ารายการนะคะ ในชุดที่แปดจ้า มาต่อกันที่รายการชุดที่เก้านะคะ ขอเริ่มที่ต้นนี้ก่อนเลยนะคะต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าเมืองเกราะเกล็ดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรากนะรากน้องขาวสะอาดนะคะ เดินเต็มก้นกระถางแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะน้องสามารถย้ายขึ้นกระถางห้านิ้วครึ่งได้แล้วนะคะ แล้วก็รายการนี้นะคะ ลักษณะทรงใบเปลือกเนาะมีชื่อว่าสมประสงค์นะคะ และยังไม่พอค่ะแอมจัดไม้โชว์เม็ดไปให้อีกหนึ่งรายการนะคะต้นนี้มีชื่อว่าธาตุบางแก้วค่ะชุดนี้โอ้โหสวยน่าเก็บทุกต้นเลยเนาะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าซับเศรษฐีนะคะโตไปสวยอีกเช่นกันนะคะยังไม่พอค่ะแอมจัดไม้ทรงกลมไปให้อีกหนึ่งรายการนะคะเปลือกด่างเนาะมีชื่อว่าสุริยะทรงกรดนะคะนี่เลยความสูงน้องนะคะประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนนะคะต้นน้องสวยแข็งแรงทุกต้นเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะฝากหน้าไม้สวยๆทั้งห้าต้นนะคะในชุดที่เก้านี้ไว้ด้วยจ้า มาต่อกันที่หน้าไม้ชุดที่สิบกันบ้างนะคะเดี๋ยวขออนุญาตจัด ระเบียบสักครู่นะคะอ่าเริ่มที่ไม้ฟอร์มกอต้นนี้เลยนะคะนี่เลยนะจะให้ดูต้นนี้นะคะซึ่งนะคะเป็น สาวนครชัยศรีนะคะจะมีความด่างขาวด่างชมพูนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะเป็นไม้ฟอร์มกอด้วยนะคะซึ่งต้นนี้นะคะจะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะจัดให้แบบฟอร์มกอแบบนี้ไปเลยนะคะสวยมากค่ะและรายการนี้นะคะนี่เลยนะคะเป็นไม้กัดสีนะคะน้องมีชื่อว่าสายพเนตรนะคะต้นนี้บอกเลยนะสวยฟอร์มใบดีใบหนาก้านใหญ่นะคะแล้วก็น่าเล่นค่ะต้นนี้กัดสีสวยมากค่ะนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะลักษณะทรงใบกลมนะคะงานโชว์เม็ดงานโชว์กระดูกนะคะมีชื่อว่าเมืองใหม่ค่ะยังไม่พอค่ะแอมจัดต้นนี้ไปให้อีกหนึ่งรายการนะคะเป็นลูกไม้นะคะเขาจะมีความเปรอะเนาะต้นนี้บอกเลยนะออกโทนสีน้ำตาลนะคะสวยมากนะคะเมื่อหัวเขาแข็งแรงนะคะใบใหญ่มากๆค่ะบอกเลยนะต้นนี้คือน่าเก็บเช่นกันนะคะและยังไม่พอค่ะแอมจัดต้นนี้ไปให้อีกหนึ่งรายการนะคะมีความติดด่างนะคะปลายใบมาเล็กน้อยเนาะน้องมีชื่อว่าเทพบุตรนะคะโอ้โหชุดนี้ก็น่าเก็บอีกแล้วค่ะฝากไม้สวยๆนะคะทั้งห้ารายการในชุดที่สิบไว้ด้วยจ้า มาต่อกันที่รายการชุดที่สิบเอ็ดนะคะโอ้ต้นนี้ก็น่าเก็บอีกแล้วค่ะชุดนี้น่ารักทุกต้นเลยนะคะอ่ะเริ่มที่ต้นนี้ก่อนเนาะเป็นงานโชว์เม็ดนะคะแอมจัดนะคะมนต์สวรรค์ไปให้หนึ่งรายการนะคะแล้วก็บอนกาบป้ายนะคะต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าเทพคีรีนะคะโตไปบอกเลยนะความป้ายของเขาสวยมากการกัดสีเขาจะคล้ายๆองค์หญิงทอฝันนะคะต้นนี้นะแต่น้องเป็นบอนกาบนะคะสวยน่าเก็บค่ะและยังไม่พอนะคะแอมจัดไม้ป้ายอมตะไปให้หนึ่งรายการนะคะต้นนี้มีชื่อว่านพเก้านั่นเองยังไม่พอค่ะจัดต้นนี้ให้ด้วยนะคะฟอร์มใบดีมากๆค่ะน้องมีชื่อว่านะคะฝันน้องมีชื่อว่าขวัญสิริค่ะนะคะอ่านี่นะเห็นไหมคะน้องติดป้ายไปด้วยนะต้นนี้น่าเก็บมากค่ะแล้วก็รายการสุดท้ายนะคะฟอร์มใบดกเลยนะมีชื่อว่าทิพวารีนะคะทรงใบนะคะยาวนะพื้นใบสีแดงนะคะใบหนาใบดกค่ะต้นนี้นะชุดนี้บอกเลยนะคะชุดที่สิบเอ็ดน่าเก็บอีกแล้วค่ะลูกค้าคะฝากหน้าไม้สวยๆนะคะทั้งห้ารายการในชุดนี้ไว้ด้วยจ้า มาต่อกันที่รายการชุดที่สิบสองนะคะอ่าเริ่มที่ต้นไหนดีอ่ะต้นนี้ก่อนแล้วกันเนาะต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าหลวงปู่ทิมนะคะลักษณะเขาจะออกเปลือกชมพูนะคะต้นนี้สวยมากค่ะนะแล้วก็ไม้ป้ายที่แอมจัดให้นะคะต้นนี้มีชื่อว่านพเก้าจ้าส่วนรายการนี้นะคะจะออกโทนด่างเปลือกนะคะน้องมีชื่อว่าฉัตรทินกรนะคะจะให้ดูรายใบใกล้ๆนะนี่ค่ะป้ายใบขาวๆนี่คือความด่างของเขานะคะต้นนี้นะคะยิ่งโตยิ่งฉายแววสวยนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะเสน่ห์ของนะคะฉัตรทินกรเนาะฟอร์มใบดกแตกหน่อง่ายนะคะนี่เลยแล้วก็นะคะไม้เหลืองนะคะต้นนี้ที่แอมจัดให้นะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้เหลืองนะคะนี่นะเม็ดนะคะเม็ดเล็กๆนะคะสีแดงสีขาวเริ่มกระจายขึ้นมาแล้วนะคะต้นนี้สวยมากเป็นฟอร์มเป็นฟอร์มกออีกต่างหากนะคะแล้วก็นะคะรายการสุดท้ายที่แอมจัดให้ในชุดนี้นะมีชื่อว่าทรัพย์เศรษฐีค่ะทรัพย์เศรษฐีนะคะน้องโตไปกับสีสวยมากค่ะเหมาะสำหรับเลี้ยงนอกตู้นะคะอ่าฝากหน้าไม้นะคะสวยๆทั้งห้ารายการในชุดที่สิบสองนี้ไว้ด้วยค่ะน่าเก็บอีกเช่นกันจ้า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายทั้งสิบสองชุดนะคะใน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะถ่ายทำคลิปไว้ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเราจะมีรอบจัดส่งในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมทางไปรษณีย์ไทยนะคะสำหรับโปรนี้นะคะหน้าไม้ทั้งหมดนะคะสวยมากๆค่ะนะคะแอมจัดให้นะคะในราคาชุดละ สามร้อยสามสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีนะคะสามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะในหนึ่งชุดจะมีหน้าไม้ทั้งหมดห้าต้นนะคะเป็น ชุดสุดคุ้มอีกแล้วจ้านะคะและช่องทางติดต่อนะคะในการสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า นะคะเดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่เพิ่งนะคะเข้ามารับชมการแบ่งปันบอนสีจากทางสวนบ้านนะบอนสีนะคะในการสั่งซื้อนะคะลูกค้าควรสังเกตนะคะ อี พี เนาะแอมจะขึ้นรูปนะคะอ่ะแอมจะขึ้นนะคะตัวหนังสือเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะแล้วก็นะคะจะระบุวันที่ไว้ตรง คิว อาร์ Code Line นะคะว่าวันนี้นะคะเป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะรบกวนลูกค้าดูรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะเพราะว่าคลิปนี้นะคะเมื่อผ่านไปสักสองวันหรือสามวันนะคะอาจจะมีการเด้งขึ้นมาแล้วก็จะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามารับชมนะคะจะเข้าใจกันผิดว่านะคะคลิปที่ลูกค้าชมอยู่นั้นนะคะเป็นคลิปใหม่ล่าสุดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในการสังเกตนะดู อี พี ดูวันที่ให้ชัดเจนในการสั่งซื้อนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับหน้าไม้สวยๆนะคะทั้งสิบสองชุดใน อี พี ที่หนึ่ง ร้อยห้าสิบ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอมต้องขอตัวลาไปทำงานก่อนนะคะขอให้ลูกค้านะคะสะสมบอนสีอย่างมีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะให้บอนสีเป็นเครื่องช่วยผ่อนคลายความเครียดที่สะสมจากงานนะคะเมื่อมาเจอบอนสีนะคะขอให้ลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะคะหายจากความเครียดหายจาก ปัญหาต่างๆนะคะลูกค้านะสำหรับคลิปนี้ค่ะต้องขอตัวลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ